มาแล้วนะครับคันต่อไปในสีขาวนะครับเบอร์ 84 ใช่ไหมครับในรุ่น light core นะครับ โอ้ซุปเปอร์ชาร์จนะครับ โอ้โหมาโหดเหมือนกันขันสีขาวๆยังไม่มาวันนี้มาแก้ตัว โอ้ที่ไม้คอมันไว้เฮ้ย มาแล้วเดินลงขยี้ใจไม่ยกสองล้อแต่กูก็ขึ้นได้ลงสวยๆยิ้มให้กล้องสักหนึ่งที มาแล้วกับบอลวิน โคลนหนาๆเขาขึ้นไปทองทุกความแล้วมาดูกันครับโอ้ซุปเปอร์ชาร์จ ขึ้นไหมนิดสักนิดหนึ่งขึ้นไหมรอชมนะครับในส่วน hardcore โอ้โห เก็บวินไหมเก็บวินไหมเก็บวินไหม วินไม่เก็บวินไม่เก็บวินไม่เก็บเอายังไงโอ้ซุปเปอร์ชาร์จวินเก็บไหมวินเก็บไหมเก็บแล้วเดินคันเร่งมาเดินมาเสียงหวานจ้อยๆเสียงหวานจ้อยๆซุปเปอร์ซาวขึ้นไหมมาเรื่อยๆมาเรื่อยเฮ้ยอย่าปล่อยดับอย่าปล่อยดับได้เรื่อยๆได้เรื่อยๆ โอ้โห เอาเรื่องเหมือนกันเลยกระจกที่มองไม่เห็นอะไรเลยไม่มีแต่โคลนว่ะ อีกนิดนึงใจร่มๆใจร่มๆตามคันเร่งไปตามคันเร่งไป พอกันเลยทั้ง hardcore ก็รอคันแรกอยู่ขึ้นแล้วขึ้นไหมขึ้นไหมใจร่มๆขึ้นมาขึ้นคอแล้วไหลคอนิดนึงมาเฮ้ยเสียได้ว่ะ โอ้งานนะครับ อุดหนุนได้นะครับอร่อยทุกอย่างนะถูกหลักอนามัย กิน3 คำสวดอภิธรรม3 คืนนะฮะ แซวเล่นนะแซวเล่นนะอร่อยทุกอย่างเลย เอาเว้ย hardcore ไปแล้วไปแล้วรอกดเวลา แม่รู้สึกว่าวันนี้2 สนามนะฮะทีมเชียร์เยอะพอสมควร นะในส่วนของสนาม hardcore นะครับกับรังไวออฟโรดออฟเซอร์วิสราชบุรีนะครับ ไปแล้วเฮ้ยจอดให้เพื่อนกดเวลาก่อน มาเช่นเดียวกันครับผมกับโอซุปเปอร์ชาร์จ ไปแล้วคันเร่งจอสวยๆไปได้ไหมมีหนึ่งโบไม่ใช้วินแล้วพี่โอบอกไปเลยขึ้นเลยเฮ้ยสวยๆไปเลยโอ้โหนี่รถหรือเรือวะเนี่ย เอาหน่อยเอาหน่อยขึ้นไหมอีกนิดเดียวใจเย็นๆไปเรียบร้อยรอกดเวลาเช่นกัน นะครับ อ่ะ สวยงามทำเวลาได้ดีนะฮะ